วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนา คือ ความลำเอียงสี่ประการ ความลำเอียงนี้เป็นบ่อเกิดของความแตกร้าว ความลำเอียงเป็นบ่อเกิดของการแตกสามัคคี ความลำเอียงในพระพุทธศาสนา ได้กล่าวไว้ว่ามีอยู่สี่ประการ คือลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธ ลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะกลัว ลำเอียงเพราะรักนั้นก็คือฉันทาคติ ลำเอียงเพราะโกรธก็คือโทสาคติ ลำเอียงเพราะกลัวคือภยาคติ และลำเอียงเพราะหลงก็คือโมหาคติ ลำเอียงเพราะ รัก ก็คือรักใครคนไหนมากก็จะ ให้ความอุปการะดูแลคนนั้นมาก ถ้าคนไหนไม่ชอบคือโกรธก็จะไม่เหลียวแล หากว่าคนไหนกลัวคนไหนจะมีภัยกับตัวเรา เราก็มักจะให้ความสนใจคนนั้น หรือ บางทีเราก็คิดว่าคนนู้นคนนี้เป็นคนที่เป็นคนดี มีศีลธรรม เราก็ให้ความลำเอียงกับคนนั้น เพราะนั้น จึงมีคำกลอนสอนใจไว้ว่า ลำเอียงเพราะรัก ก็โฉด ลำเอียงเพราะโกรธก็ชั่ว ลำเอียงเพราะเขาก็เมามัว ลำเอียงเพราะกลัวก็เสียหาย เพราะไอ้เรื่องความลำเอียงนี้ หากว่าใครไม่ตั้งอยู่ในความยุติธรรมเกิดความลำเอียงขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งความแตกแยกทั้งในครอบครัว ในองค์กรต่างๆ ทั้งในโรงเรียน ทั้งในสถาบัน หรือแม้แต่ในระดับสังคมประเทศชาติ ก็จะทำให้เกิดความแตกร้าวขึ้น อย่างในครอบครัวนั้นมีลูกอยู่สองคน ถ้าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน ก็จะทำให้ลูกทั้งสองคนนั้นทะเลาะกัน หรือในสังคมโรงเรียนหากครูบาอาจารย์ลำเอียงเพราะรักเด็กไม่เสมอเหมือนกัน ก็จะทำให้เด็กแตกสามัคคีกัน ในสังคมประเทศชาตินี้ยิ่งสำคัญใหญ่ หากว่าผู้ปกครองหรือนักปกครองระดับประเทศไม่ได้ให้ความยุติธรรมเท่าเทียมกันกับบุคคลทุกกลุ่มทุกหมู่ ก็จะทำให้เกิดความแตกร้าว แตกความสามัคคีขึ้นในชาติ เพราะฉะนั้นในที่นี้จึงขอกล่าวว่าความยุติธรรมไม่มี ความสามัคคีไม่เกิด อยากจะให้เกิดความสามัคคีในชาตินั้น ต้องสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับคนทุกหมู่เหล่า ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี